สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Game Room ครับ กับผมพี่มิกนะฮะ วันนี้เรามาในวิดีโอ Random Fact ของเกม LOL นะครับผม โดยในวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจนะครับผมของเกม LOL นะฮะ10 เรื่องด้วยกันนะครับผมโดยไม่มีหัวข้ออะไรเป็นพิเศษนะครับผมก็อะไรน่าสนใจก็จะมาพูดนะครับผมถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ เรื่องที่1นะครับเวลาเราเล่นแชมเปี้ยนทัมเคนช์นะครับผมหรือว่าปลาดุกตัวอ้วนๆนี้นะฮะถ้าเรากดปุ่ม Ctrl 1นะครับผมหรือว่าคำสั่งโจ๊กเนี่ย เราก็เห็นว่าเขาเนี่ยทำการอ้วกหรือว่าสำลักบางสิ่งออกมานะครับซึ่งก็จะมีหลายอย่างด้วยกันนะครับผมอย่างเช่นรองเท้าบูทก้างปลาหรือบางครั้งเนี่ยก็ออกมาเป็นหมวกของ Helmet Bow เลยนะฮะและหนึ่งในนั้นนะครับก็จะมีกระดองเต่านั่นเองครับซึ่งกระดองเต่านี้นะครับจริงๆแล้วเป็นไอเทมที่ถูกเอาออกจากเกมไปครับผมมีชื่อว่า Heart of Gold นะครับโดยจะเพิ่มพลังชีวิตให้กับแชมเปี้ยนของเรา 200 และนอกจากนั้นเนี่ยทุกๆ 10 วินาทีแล้วนะครับเราจะได้เงิน 5 โกฟรีๆจากไอเทมชิ้นนี้นั่นเองครับพูดง่ายๆว่าเป็นไอเทมเด้งตังค์นั่นเองนะฮะ โดยปกติแล้วนะครับจะมีแค่แชมเปี้ยนสาย support เท่านั้นนะฮะที่จะซื้อพวกไอเทมที่ช่วยในการเด้งตังค์นั่นเองนะฮะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีไอเทมชิ้นนี้ครับผม Heart of Gold ครับผมที่จะช่วยเด้งตังค์แล้วก็บวกเลือดให้ด้วย 200 นะครับทำให้แชมป์หลายตัวเนี่ยสามารถซื้อ Heart of Gold ไปครับผมเพื่อเพิ่มรายได้พิเศษในเกมขึ้นมานั่นเอง ซึ่งทาง Riot นะครับเขาได้ตัดสินว่ามันไม่เหมาะสมเท่าไหร่ที่แชมเปี้ยนตัวอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ตำแหน่ง support เนี่ยจะมีไอเทมเด้งตังค์เพราะว่าพวกเขาเนี่ยสามารถ last minion ให้ได้ตังค์อยู่แล้วนะครับผมและถ้าเขามีไอเทมเด้งตังค์เนี่ยเขาก็จะได้ตังค์เยอะเกินขึ้นไปอีกนะฮะเลยเอาไอเทมนี้ออกไปจากเกมนั่นเองนะฮะถึงแม้จะไม่ได้เป็นไอเทมอยู่ในเกมนี้แล้วนะครับแต่ก็ยังแอบโผล่มาในเกมอยู่ได้นะฮะไม่ว่าจะออกมาจากปากของทัมเคนนะครับหรือว่าแอบอยู่ด้านหลังของ shopkeeper ฝั่งทีมสีแดงนะครับผมไม่แน่นะฮะถ้าเราเอาตังค์ฟาดหัวพ่อค้าคนนี้เนี่ยเขาอาจจะขาย Heart of Gold ให้เราก็ได้นะฮะ สำหรับคนที่มี skin Final Boss Vega นะครับผมก็น่าจะเคยสังเกตเห็นนะครับว่าเวลาเขากด Recall นะครับหรือว่า warp กลับบ้านเนี่ยเขาจะทำการกดปุ่มบนถุงมือของเขานั่นเองนะฮะถ้าดูผ่านๆก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเขาเนี่ยกำลังกด Konami Code อยู่ครับผมหรือว่าสูตรโกงเกมนั่นเองนะครับผมถ้าใครเกิดทันยุคเกมตลับนะครับผมก็อาจจะคุ้นๆกับสูตรนี้อยู่นะครับผมเพราะว่าเป็นสูตรในการโกงเกม Contra นั่นเองนะฮะทำให้ผู้เล่นทั้งสองคนในเกมนะครับมีชีวิต 30 ชีวิตนั่นเองนะฮะและนอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นสูตรที่สามารถใช้ได้ในเกมหลายๆเกมของค่ายโคนามิเช่นกันนะฮะ ซึ่งที่มาของสูตรโกงเกมโคนามิอันนี้นะครับผมมันเริ่มมาจากผู้พัฒนาเกมเองครับซึ่งวันหนึ่งเนี่ยขณะที่เขากำลังทดลองเกมที่เขาสร้างมาเนี่ยเขารู้สึกว่าเกมนี้มันยากเกินไปครับผมทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถทดลองเกมไปจนถึงตอนจบได้เขาเลยใส่สูตรพิเศษนี้เข้าไปเนี่ยเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถทดลองเกมได้จนจบนั่นเองนะฮะแต่ว่าเขาเนี่ยดันลืมเอาโค้ดนี้นะครับออกก่อนที่จะเอาเกมออกไปขายนั่นเองนะฮะจนในที่สุดก็มีผู้เล่นมาค้นพบสูตรนี้เข้าครับผมและสุดท้ายก็กลายเป็นสูตรในตำนานครับผมที่มีชื่อเสียงมากนะครับของค่ายโคนามินั่นเองโบนัสความรู้พิเศษนะครับผมถ้าคุณเคยใช้สูตรนี้ในเกม Contra นะครับผมแสดงว่าอายุของคุณเนี่ยไม่น้อยแล้วนะครับ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของจิ้งจอกเก้าหางอารินั่นเองนะฮะ ซึ่งในขั้นตอนการพัฒนานะครับผมเธอได้มีชื่อว่าเก้าหางนะครับหรือว่า Nine Tails นั่นเอง ซึ่งทาง Riot เนี่ยก็ได้ทำแบบสอบถามนะครับออกมาให้กับผู้เล่นว่าอยากให้ Nine Tails นะครับมีชื่อว่าอะไรนะฮะ ซึ่งชื่อในแบบสอบถามนะครับทั้งหมดก็มีแดนบิ นาบิ ลูริ อาริ โชลอง แล้วก็ดาซอมนั่นเองนะฮะ ซึ่งก็เป็นภาษาเกาหลีนั่นเองนะฮะ ซึ่งถ้าผมอ่านอะไรผิดไปเนี่ยก็ขออภัยเป็นอย่างสูงนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับผมว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็โหวตให้กับชื่ออารินั่นเองนะครับ ซึ่งแปลภาษาไทยได้ว่าสง่างาม เกม League of Legends นะครับในแต่ละประเทศนะครับผมก็จะมีการพากย์เสียงตัวละครนะครับผมแตกต่างกันไปนะฮะ ซึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งมีชื่อเสียงเรื่องนักพากย์การ์ตูนอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่พลาดโอกาสนะครับผมที่จะเชิญนักพากย์ที่มีชื่อเสียงเนี่ยมาพากย์เสียงให้กับตัวละครของเกม League of Legends นั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นลีโอนานะครับผมก็จะใช้คนพากย์คนเดียวกับเซเบอร์จากเรื่องเฟสนั่นเองนะฮะ
絶対に負けない。太陽の加護とともに気を抜くな。えい！あなたが私のマスターか。サーバントセイバー、召喚に従い参上した。マスター、指示を。
ส่วนวูกองนะครับผมก็ได้คนพากย์คนเดียวกับที่พากย์โกคูนั่นเองนะฮะ
ウージュスタイル、修行の成果だ。もらった。その程度か。あごて、なんだ学校も終わったんか。今日は日曜日だよ、お父さん。そうか、休みか。あ、じゃ、ちょっと代わりにこいつ運転してくれ。うん、いいけど。
และสุดท้ายครับผมทีโม่นะฮะก็พากย์โดยคนที่ให้เสียงปิกาจูนั่นเองนะครับผม
偵察開始。準備はできてる。素早く聞こえてるよ。
ピカチュウちょっと言っていただけます？
ピカチュウ。
ซึ่งนี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะครับผมยังมีนักพากย์ชื่อดังอีกหลายคนเลยนะฮะ
お会いできて光栄ですわ。
เวลาที่ Riot นะครับทำการพัฒนาแชมเปี้ยนตัวใหม่เนี่ยเขาก็จะยังไม่สร้างโมเดลของแชมป์นั้นขึ้นมานะครับเขาจะใช้โมเดลของแชมเปี้ยนในปัจจุบันเนี่ยมาใช้แทนตัวใหม่ไปก่อนนะครับเรียกว่าเป็นตัว prototype นะครับหรือว่าตัวต้นแบบนั่นเองนะฮะยกตัวอย่างแชมเปี้ยนนานะครับผมซึ่งในขั้นพัฒนาเนี่ยก็ได้ใช้โมเดลของ Nautilus นะครับผมแต่ว่าเป็น Nautilus ขนาดย่อส่วนนั่นเองนะฮะซึ่งเมื่อเขาสะสมความโมโหเต็มที่แล้วนะครับเขาก็จะแปลงร่างเป็นไฮยีน่าวอลวิกนะฮะ ต่อมาคือเล็กไซนะครับผมซึ่งเวอร์ชั่นต้นแบบหรือเวอร์ชั่นทดลองนะครับจะเป็นปลาในสกิล ultimate ของ Fish Skin the Void นั่นเองนะครับผม และสุดท้ายก็คือแชมเปี้ยนเคลสนั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนที่เขาจะมาขี่กิ้งก่าขวัญใจเราเนี่ย เมื่อก่อนนะครับเขาเป็นนานะครับที่ขี่เฮคาริมอยู่นั่นเองนะฮะซึ่งดูไปก็เท่ไปอีกแบบนะครับผมแต่ว่าก็ดีแล้วนะครับที่ออกมาเป็นในแบบปัจจุบันนะฮะ ต่อมานะครับจะพูดถึงไอเทมในเกม BF Sword นะครับผมซึ่งเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่า BF เนี่ยมันย่อมาจากอะไรนะครับโดย BF นี้นะครับผมได้แรงบันดาลใจนะครับมาจากปืนในเกม Doom นั่นเองนะครับซึ่งในเกม Doom เนี่ยก็จะมีปืนอยู่กระบอกหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า BFG 9000 นั่นเองนะครับ ซึ่งย่อมาจากคำว่า Big Fucking Gun 9000 ถ้าแปลแบบไม่หยาบคายนะครับก็จะแปลว่าปืนโคตรใหญ่นั่นเองนะฮะ ส่วนเวอร์ชันหยาบคายเนี่ยใครจะแปลยังไงก็บอกในคอมเมนต์ก็ได้นะฮะ ซึ่งแน่นอนครับผมในเกมก็จะเป็น BF Sword นะครับผมก็จะแปลว่า Big Fucking Sword เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเรียกกันตลกๆนะครับว่า Best Friend Sword หรือว่าดาบเพื่อนรักนั่นเองนะฮะ แชมเปี้ยนมอร์ดิไคเซอร์นะครับผมชื่อสกิลของเขานะครับจะมาจากเพลงนะครับแนวเมทัลนะครับทุกสกิลเลยทีเดียวนะฮะเริ่มจากสกิลแรกนะครับ Iron Man นะครับผมเป็นเพลงโดย Black Sabbath นะครับผม Maze of Space นะครับผมก็มาจากเพลง Ace of Spades นะครับโดย Motorhead นั่นเอง ต่อมาคือ Harvest of Sorrow นะครับโดย Metallica และ Siphon of Destruction นะครับผมซึ่งมาจาก Symphony of Destruction นะครับของ Megadeth และสกิล Ultimate Children of Grave โดย Black Sabbath และสกิลที่เรียกวิญญาณมังกรนะครับก็มีชื่อว่า Dragon Force นะครับผมก็เป็นวงเมทัลเหมือนกันนะฮะ นอกจากนั้นแล้วนะครับ Mordekaiser นะครับยังเป็นแชมเปี้ยนตัวหนึ่งนะครับที่สามารถพูดกับผู้เล่นโดยตรงได้นั่นเองนะฮะ
You only need to click once, fool.
ตอนนี้นะครับผมแชมเปี้ยนในเกม LOL นะครับก็มีทั้งหมด 137 ตัวด้วยกันนะครับผมโดย ตอนที่วิดีโอนี้ออกมานะครับก็มีเคนนะครับผมเป็นแชมเปี้ยนตัวล่าสุดนะฮะซึ่งในเกมนี้เนี่ยแชมเปี้ยน 6 ตัวแรกนะครับผมที่ได้รับการออกแบบนะครับก็มีแอนนี่ ซิงค์ ลีซิน ซิเฟอร์ ไซออน และก็ Twisted Fate นั่นเองนะครับผมซึ่ง 6 ตัวนี้นะครับก็เป็นแชมเปี้ยน 6 ตัวแรกนะครับที่ออกแบบสำหรับเกม League of Legends นั่นเองนะฮะแต่ว่าลีซินนะครับผมออกมาที่หลังนะครับผมซึ่งกว่าจะออกมาเนี่ยตัวเกมก็เปิดมาได้ 2 ปีแล้วครับผม เรื่องต่อมานะครับหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้นะครับผมในแผนที่โหมด ARAM นะครับผมคุณจะได้รับ Poro Snacks นะครับผมซึ่งสามารถป้อนให้กับโปโลใน map นั่นเองนะครับซึ่งโปโลก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองนะฮะและสุดท้ายก็จะระเบิดนะครับผมกลายเป็นโปโลเล็กๆหลายๆตัวนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าคุณใช้แชมเปี้ยนบลอมนะครับผมและป้อน Poro Snacks ให้กับโปโลนะฮะโปโลตัวนั้นนะครับก็จะมีหนวดของลุงบลอมขึ้นมานั่นเองนะฮะ และเรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับป๊อปปี้ตัวเก่านะครับผม ป๊อปปี้ตัวเก่านะครับผมหรือว่าก่อนที่จะ rework เนี่ยถ้าเรากดโจ๊กนะครับผมเธอจะพูดว่า
Jokes? I don't know any jokes.
ซึ่งก็หมายความว่าเธอเนี่ยเล่นมุกไม่เป็นนั่นเองนะครับหรือว่าเธอไม่รู้จักมุกตลกอะไรทั้งนั้นนะครับถึงแม้เธอจะได้รับการ rework แล้วนะครับผมเธอก็ยังเล่นมุกไม่เป็นเหมือนเดิมนะครับผมไม่เชื่อนะฮะเชิญดูคลิปนี้ได้เลยครับ
A Noxian, a Targonian, and a Pilty are robbing a bank. The bank guy says, "I'll give you whatever you want." The Noxian says, "I'll take whatever gold you got back there." The Targonian says, "Give me all your gemstones." And the Pilty says, "Can I own this bank? I own this bank, so..." He doesn't want anything because he owns the bank. A Demacian, a Noxian, and a Freljordian walk into a tavern. The barkeep asks, "What'll it be?" The Demacian says, "I'll have a wine. No, wait, an ale." Yeah. Then the Noxian says, "I'll have a wine." Yeah, he wants a wine. And the Freljordian says, "I'll drink anything so long as... Wait, hold on. Let me start over.
ก็จบลงแล้วนะครับกับวิดีโอของวันนี้นะฮะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รู้อะไรสนุกๆเกี่ยวกับเกม LOL ไปไม่มากก็น้อยนะครับทีนี้ขอมาตอบคำถามนิดนึงว่าทำไมวิดีโอ story ของนาซัตยังไม่ออกมาสักทีนะฮะเวลาทำวิดีโอ story เนี่ยก็จะมีผมนะครับพี่มิกเนี่ยเป็นคนวาดรูปนะฮะแล้วก็มีพี่แม็กนะครับเป็นคนพากย์กับคนเขียนบทนั่นเองนะครับผมซึ่งในช่วงนี้เนี่ยพี่แม็กเขาค่อนข้างจะติดธุระนะครับผมไม่ว่างเท่าไหร่นะฮะก็เลยมาทำวิดีโอ story ด้วยกันไม่ได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยจะของดวิดีโอ story ไปก่อนนะครับผมหยุดพักไว้เฉยๆนะครับผมไม่ได้เลิกเลยนะฮะเดี๋ยวพี่แม็กว่างเมื่อไหร่ก็จะกลับมาทำกันเหมือนเดิมนะฮะดังนั้นก็รอกันนิดนึงนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมถ้าชอบเนื้อเรื่องหรือว่าข้อมูลของเกม LOL นะครับผมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องของเราด้วยนะครับเรายังมีข้อมูลอีกมากมายนะครับผมเกี่ยวกับเกม LOL ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะไว้พบกันใหม่นะครับผมขอบคุณมากครับ